คราวประชุมคราวนี้จะมีปัญหามาก เพราะว่าตัวแคนดิเดตผบ.ตร.เนี่ยถึง4คน ตอนแคนดิเดตตอนประชุมเนี่ยพวกนี้จะไม่ได้เข้านะ เพราะเขามีส่วนได้เสีย
อ๋อก็หายไป
หายไป4คน
สี่รอง
4รองเลย แม้ถ้าไปก่อนเนี่ยคนใดคนหนึ่งพวกนี้ยังเป็นคณะกรรมการ
อาจจะหลุดไปสองคนแค่นี้
ใช่ คนนี้หายไปเลยนะ4คน คนที่เหลือก็มีรองผบ.คนเดียวตลอดก็จะปลด ตุลานี้เอง
เพราะปกติรองมี 5 คน
แล้วต้องประชุมถ้าประชุมหลังตุลานี้นะหายไปอีกคนหนึ่ง เจเลก็ปลดตุลานี้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าหลังจากตุลานี้หายไปอีกคนหนึ่งก็จะเหลือใครอ่ะนายก เลขากพกพล ผู้ทรงคุณวุฒิจาก3คนและผู้ทรงคุณวุฒิจากการ ที่เป็นตำรวจมาแล้ว